มาเล่นต่อเพลงกัน แบบไม่หยุด non stop เริ่ม ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายดายโดยไม่มีร่ำลา ลา ลอลิง แล้วเธอก็เดินจากไป อุ้ยตองต่อไม่ได้ ไปปอปา เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอให้เธอได้รู้ ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่เธอไว้ใจ อุ้ยจะร้องจบจอจานแล้วนะ เจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่ ทุกวันต้องทำให้ดูว่าฉันไม่เป็นอะไร รอเรือ รัก รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี โอ้ยเจ็บคอแล้ว เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะ